วันนี้เราจะเอาหนังพ่อมดขวัญใจของคนทั่วโลกอย่าง Harry Potter and the Chamber of Secrets มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกัน ในปีที่ 2 ของแฮร์รี่ เขาต้องเข้าไปพัวพันกับความทรงจำส่วนหนึ่งของเจ้าแห่งศาสตร์มืด และต่อสู้อย่างสุดชีวิตเพื่อปกป้องนักเรียนเลือดสีโคลน หรือคนที่เกิดในครอบครัวมักเกิลจากปีศาจในห้องแห่งความลับ ที่แอบซ่อนอยู่ในโรงเรียนฮอกวอตส์ซึ่งมีเพียงแต่ทายาทของซาลาซาสลิธลีนผู้สร้างห้องเท่านั้นที่จะเปิดห้องแห่งความลับนี้ได้ แฮร์รี่จึงต้องหาทางช่วยเพื่อนๆของเขาไปให้ได้นั่นเอง ตัวละครหลักในเรื่อง Harry Potter and the Chamber of Secrets หรือ Harry Potter กับห้องแห่งความลับ มีตัวละครเพิ่มมาในภาคนี้ นั่นก็คือแฮร์รี่ เด็กชายผู้รอดชีวิตจากลอร์ดวอลเดอมอร์ที่ในภาคนี้เขาต้องใกล้กับลอร์ดมืดอย่างเข้าไปอีกขั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลย แฮร์รี่ พอตเตอร์ หรือแดเนียล เรดคลิฟฟ์ เด็กชายผู้รอดชีวิตจากการสังหารของเจ้าแห่งศาสตร์มืด หลังจากทุกข์ยากจากการเลี้ยงดูของครอบครัวเดอร์สลีย์ถึง 10 ปี หลังรู้ว่าตัวเองเป็นพ่อมด ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และต้องเผชิญหน้ากับคนที่ฆ่าพ่อและแม่ของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ หรือเอมมา วัตสัน สาวน้อยที่เกิดจากครอบครัวมักเกิล แต่เธอก็สามารถร่ายคาถาได้อย่างแม่นยำ จนได้รับเข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์ ทั้งยังเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่และรอนในเวลาต่อมา ด้วยความเก่งกาจนี้เองทำให้เธอสามารถแก้ปัญหาและช่วยชีวิตของเพื่อนๆไว้ได้เสมอ รอน วิสลีย์ หรือรูเพิร์ต กริน เด็กชายหัวแดงที่มาจากตระกูลสายพ่อมดแม่มดเลือดบริสุทธิ์ เป็นเพื่อนคนแรกในโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่ ถึงแม้เขาจะไม่เก่งกาจในการร่ายคาถา แต่เขาก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือแฮร์รี่ในยามคับขันได้อยู่เสมอ ทอม มาโวโร ริดเดิล หรือลอร์ดโวลเดอมอร์ตอนหนุ่ม เด็กชายสายเลือดสลิธีรินผู้หลงใหลและคลั่งไคล้ในศาสตร์มืดจนยอมให้ตัวเองจมดิ่งอยู่ภายใต้ความแค้นและพลังอำนาจอันชั่วร้าย จินนี่ วิสลีย์ หรือบอนนี่ ไวท์ น้องสาวของรอนที่เป็นตัวแปรสำคัญในการเปิดห้องแห่งความลับของซาลาซาสลิธีรินที่ถูกปิดตายมานานนับ10 ปี จนทำให้สัตว์ร้ายถูกปลดปล่อยออกมาทำร้ายเด็กๆที่มีสายเลือดผสมในโรงเรียนฮอกวอตส์ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแฮร์รี่ต้องกลับมาอยู่บ้านของเดอร์สลีย์ในช่วงปิดเทอม จนวันหนึ่งเขาได้เจอกับด็อบบี้ เอลฟ์รับใช้ที่มาเตือนว่าให้แฮร์รี่กลับไปที่ฮอกวอตส์ เพราะที่นั่นกำลังมีอันตรายรออยู่ แต่แฮร์รี่ไม่ฟัง เพราะฮอกวอตส์เปรียบเสมือนบ้านที่แท้จริงของเขา ทำให้ด็อบบี้ก่อความวุ่นวาย จนแฮร์รี่โดนลุงวอร์นอนขังไว้ในห้อง แต่ไม่นาน เฟร็ด จอร์จ และรอนขับรถเหาะมารับแฮร์รี่ถึงที่บ้าน เขาจึงต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านโพรงกระต่ายของครอบครัววิสลีย์ชั่วคราว แต่เมื่อถึงวันเปิดเทอม ชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4ก็ถูกปิดอย่างไร้สาเหตุ ทำให้รอนและแฮร์รี่ตัดสินใจขับรถเหาะตามรถไฟเพื่อจะไปยังฮอกวอตส์นั่นเอง เมื่อถึงโรงเรียน รถเสียหลักตกลงบนต้นไม้เก่าแก่ประจำโรงเรียนอย่างต้นวิลโลจอมหวด แต่ทั้งคู่ก็เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ยังไม่ทันได้ไปถึงไหน เออร์กัสฟิลส์ภารโรงที่เกลียดชังนักเรียนทุกคนในโรงเรียนก็จับทั้งคู่ส่งให้อัลบัส ดัมเบิลดอร์ทำให้ทั้งสองคนถูกกักบริเวณต่อมา หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเลยตามไปพบกับนอริชแมวสุดรักของฟิลที่โดนแขวนตัวแข็งทื่อและมีข้อความเขียนบนผนังด้วยเลือดว่าห้องแห่งความลับได้ถูกเปิดแล้ว เหล่าศัตรูทายาทจงระวัง ทำให้ฟิลส์โกรธจัดและนักเรียนทุกคนก็สงสัยในตัวแฮร์รี่มากขึ้น แต่ด้วยความสงสัยของเฮอร์ไมโอนี่จึงขอให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเล่าเรื่องตำนานห้องแห่งความลับในวิชาเรียนและหลังจากนั้นทั้งหมดก็รู้ว่ามีสัตว์ร้ายที่มีเป้าหมายฆ่าพวกเลือดสีโคลนซ่อนอยู่ในห้องที่ถูกสร้างขึ้นโดยซาลาซาสลิธลีนหนึ่งในผู้ก่อตั้งโรงเรียนและมีเพียงทายาทแท้จริงเท่านั้นที่จะเปิดมันได้ทำให้พวกเขาสงสัยในตัวเดโกมัลฟอยเพราะตัวเดโกมัลฟอยนั้นเกลียดชังพวกเลือดสีโคลนเข้าไส้โดยเฉพาะเฮอร์ไมโอนี่ อีกทั้งตระกูลของมัลฟอยเป็นสายเลือดพ่อมดบริสุทธิ์ขั้นสุดอีกด้วย เพื่อปกป้องความปลอดภัยศาสตราจารย์กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตอาจารย์คนใหม่ที่มาสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดจึงเปิดชมรมการต่อสู้ตัวต่อตัวขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนซึ่งมัลฟอยและแฮร์รี่ได้เป็นตัวแทนต่อสู้ในรอบสาธิตด้วยความเกลียดชังของทั้งคู่ก็ได้สาดคาถาใส่กันอย่างไม่ยั้งก่อนที่มัลฟอยจะเสกงูออกมาหวังจะเอาชนะแฮร์รี่แต่เหตุการณ์ก็คลี่คลายลงหลังจากที่แฮร์รี่สื่อสารกับงูด้วยภาษาพาเซียวเมาซึ่งเป็นความสามารถโดดเด่นของซาลาซาสลิธลีนและนั่นเองทำให้นักเรียนต่างพากันสงสัยว่าทายาทที่แท้จริงอาจจะเป็นแฮร์รี่ก็เป็นได้ เมื่อรอนและเฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่พยายามสืบค้นข้อมูลทั้งสามก็ได้เบาะแสว่าห้องแห่งความลับเคยถูกเปิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อนโดยนักเรียนคนหนึ่งและสาเหตุครั้งนั้นทำให้นักเรียนอีกคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานแฮร์รี่ก็เจอสมุดบันทึกเปล่าๆเล่มหนึ่งตกอยู่มีชื่อเขียนว่าทอม โวเมโล รีเดิลหลังจากลองเขียนลงไปในสมุดก็พบกับว่าสมุดเล่มนั้นเขียนตอบกลับมาบนกระดาษและพาเขากลับไปยังเหตุการณ์เมื่อ 50 ปีที่แล้วเขาถึงกับต้องตกใจสุดขีดเมื่อคนที่เปิดห้องนั้นก็คือแฮกริดนั่นเองทั้งหมดจึงไปถามความจริงกับแฮกริดแต่ก็ต้องพบว่าเขาถูกพักงานชั่วคราวซึ่งแฮกริดก็บอกใบ้ให้ทั้งสามตามแมงมุมไป หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็สังเกตเห็นแมงมุมตามทางเดินรอบโรงเรียน ทั้งสามจึงเดินตามแมงมุมจนเปาไปเจอกับแอลากอก แมงมุมยักษ์ที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้และเคยถูกสงสัยว่ามันคือสัตว์ร้ายในห้องแห่งความลับ อารากอกเล่าว่าแท้จริงแล้วแฮกริดไม่ได้เป็นคนเปิดห้องนั้น และอารากอกก็ไม่ได้ทำร้ายนักเรียนแต่อย่างใด แต่มันคือเบซิลิส สัตว์ร้ายที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้เพียงแค่สบตากับมัน และแฮร์รี่ก็ได้ยินเสียงบาซิลิสอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเคลื่อนไหวอยู่ในท่อระบายน้ำในผนังของโรงเรียน ต่อมาไม่นาน จินนี่ วิสลีย์ น้องสาวของรอนถูกจับตัวไป และเฮอร์ไมโอนี่กับนักเรียนอีกคนก็โดนสาปเป็นหิน จากการสบตาทางอ้อมกับเบซิลิส แฮร์รี่และรอนจึงต้องไขปริศนาทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับเจ้าสมุดบันทึก หลังจากรู้ความจริงทั้งหมด รวมถึงความจริงข้อสำคัญที่ว่าทอม ริดเดิลก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์ แฮร์รี่ก็ต้องต่อสู้กับเบซิลิสอย่างดุเดือด สุดท้ายเขาก็สามารถสังหารมันได้ด้วยดาบของกริฟฟินดอร์ แต่ถึงอย่างนั้นเอง แฮร์รี่ก็ได้รับบาดเจ็บจากเขี้ยวของมันที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ในขณะที่แฮร์รี่กำลังจะตาย ฟ็อกซ์ นกฟีนิกซ์ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็มาช่วยให้เขาได้รอดชีวิต และฝังเขี้ยวงูลงบนสมุดบันทึก ทำให้วิญญาณส่วนหนึ่งของโวลเดอมอร์ถูกทำลายลงไป หลังจากนั้นเอง ลูเซียส มัลฟอย พ่อของเดโกก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับด็อบบี้ ลูเซียสโกรธมากที่แผนการของเขาไม่สำเร็จ แฮร์รี่จึงช่วยปลดปล่อยด็อบบี้ให้เป็นอิสระ หลังจากนั้นการผสมน้ำยาก็สำเร็จและช่วยชีวิตผู้ที่ถูกสาปเอาไว้ได้ บทสรุปเรื่องราวของหนังพ่อมดแม่มดขวัญใจของคนทั่วโลกอย่าง Harry Potter and the Chamber of Secrets หรือ Harry Potter กับห้องแห่งความลับ หนังผจญภัยสุดแฟนตาซีเรื่องราวในปีที่ 2 ของแฮร์รี่ เด็กชายผู้รอดชีวิตจากเจ้าแห่งศาสตร์มืด ที่ในครั้งนี้เขาต้องพบเจอกับลอร์ดโวลเดอมอร์ในวัยหนุ่ม และยังต้องปกป้องเพื่อนของเขาให้รอดพ้นจากงูยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในห้องแห่งความลับอีกด้วย ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องนี้อยากดูเต็มเรื่อง สามารถเข้ารับชมได้ที่เว็บ Chaophrayafilm หรือถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ